สวัสดีค่ะ วันนี้ เราก็จะมาทำรายการ DIY เราจะมาเอาแบบ สิ่งของที่เราเหลือใช้นะคะ อันนี้ขอจากแม่ค้าตลาดผัก เขาจะทิ้งก็เลยนึกเสียดายเราเอามาทำให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่า นี่ก็คือตัดแล้ว อันนี้ยังไม่ตัด จะมาทำรั้วกั้นต้นหม่อนเบอร์รี่ค่ะ เพราะว่า เนี่ยเมื่อก่อนจะใช้อิฐบล็อกก้อนเนี้ยค่ะ กั้นแล้วมันนึกเสียดายพื้นที่แล้วก็เสียดายอิฐบล็อกด้วย ที่เหลือจากการทำบ้านคราวนั้นก็ แล้วทีนี้ ถ้ามันตากแดดตากฝนไปนานๆมันก็จะผุก่อน เอา อิฐบล็อกของเราเก็บไว้ใช้ประโยชน์ดีกว่า แล้วทีนี้เราก็จะเอาตะกร้าเนี่ยค่ะ มาใช้แทน แล้วก็จะ นำมาครอบ เวลาเราจะใส่ปุ๋ยใส่กวาดใบไม้อะไรเราก็ใส่ในตะกร้านี้ได้ โดยที่ เราไม่ต้อง ทิ้งใบไม้หรือเผาใบไม้ เราสามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยเลย รอดูนะคะ ปานจับหน่อย จับให้หน่อยนะคะ จับกล้องให้หน่อยนะคะ
เจ้ามันอัปลักษณ์สิ้นดี
เอาละ
จิตใจของเจ้าน่ะเน่าเฟะกว่ารูปร่างเจ้าอีก
ส่องมานะคะ นี่นะคะ
เจ้ามันเดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานชั่วช้าเดรัจฉานชั่วช้าหยุดนะเดรัจฉานชั่วช้า
ง่ายๆเลย อันนี้ต้นหมอนเราเพิ่งปลูกยังไม่ค่อยโต
ชั่วช้า
แต่ก็ทำได้ นี่ค่ะ ก็ใส่ ครอบเข้าไป ครอบเข้าไป นี่ เอาขยับขยับ แล้วก็ ไม้เดิมเนี่ย เจาะเข้าไป ไม้นี้ค่ะ ล็อกเพื่อกันมันหลุดนะคะ ไม่ให้มันขยื่น
ไปเถอะ
ล็อกไว้ เข้าไป จะมีรูค่ะตะกร้าเขา มาก็จะมีรู ก็จับให้มันสวยงามนิดนึง
หยุดก่อกรรมกันนะ
ประมาณนั้น ถ้าเรา เวลาเราใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยก็ต้องอย่างนี้ ถ้าเราไม่ครอบไว้นะคะ จะมีหมาที่บ้านตัวนึงมันดื้อมากเลยมันก็จะขุดคุ้ย ต้นไม้ของเรา เสียหายไปหลายต้นแล้วค่ะ เลยต้องจัดการ ให้มันโอเคขึ้น สวัสดีนะคะ